สวัสดีครับเด็กๆป .5/3 ทุกคน วันนี้กลับมาเรียนภาษาไทยกับครูบอมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครูบอมมีเพื่อนมาด้วยอีกหนึ่งคน นั่นก็คือคุณครูออโต้คุณครูออโต้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่วันนี้คุณครูออโต้จะเข้ามาเรียนวิชาภาษาไทยกับเราด้วย แล้วคุณครูออโต้เนี่ยจะนำวิชาของเราเนี่ยไปเล่าให้กับลูกศิษย์ของครูออโต้ฟังด้วยนะครับ ครั้งที่แล้วครูบอมบอกเด็กๆบอกว่าคำในภาษาไทยแบ่งเป็นทั้งหมด 7 ชนิดใช่ไหม ได้แก่คำนาม คำสรรพนาม คำกริยาคำวิเศษคำบุพบท คำสันธานแล้วก็คำอุทาน เด็กๆอ่ะเคยเรียนกันมาแล้วคำนามสรรพนาม กริยาแล้วก็วิเศษป.5 จริงๆจะต้องเรียนบุพบทสันธานแล้วก็อุทาน แต่ครูบอมทวนให้เด็กๆอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาครูบอมทวนคำนามให้เด็กๆไป นะครับคำนามเนี่ยแบ่งออกเป็น5แบบ อุ้ยครูบอมลืมครูออโต้คำนามคืออะไรอ่ะ ครูบอมลืม
คำนาม
ใช่ครูออโต้รู้ไหม
คำนามก็คือคำที่แทนนามหรือเปล่าครับ
แทนนามเหรอคำนามคือคำเรียกก่อนครูออโต้
แทนที่เหรอ
นะครับเด็กๆครับคำนามเป็นคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของแล้วก็สถานที่คำนามแบ่งเป็น5แบบ
คำเรียกอ่า
1. สามัญนามตรงนี้เดี๋ยวครูบอม หาจุด เลเซอร์ให้เด็กๆเห็นชัดๆก่อน นี่ 1คือสามัญนามเป็นนามที่เราไม่เฉพาะเจาะจง มีอยู่ทั่วไปเช่น หนังสือ เสื้อ แว่นตา อย่างที่สองคือวิสามัญนามวิสามัญนามคือนามที่เฉพาะเจาะจงเช่นครูบอม ครูออโต้ โรงเรียนวัดมาบข่า จังหวัดระยองสุนทรภู่ประเทศไทยเห็นไหมทุกอย่างที่ครูบอมพูดมานั้นมีแค่คนเดียวสิ่งเดียวที่เดียวทั้งนั้นเลย ต่อไปคือสมุหนาม สมุหนามคือคำนามที่อยู่ข้างหน้าคำนามอื่นๆแล้วจะบอกหมวดหมู่บอกกลุ่มเช่น กลุ่มเพื่อนคำว่ากลุ่มเป็นสมุหนาม โขลงช้างคำว่าโขลงเป็นสมุหนามฝูงนกคำว่าฝูงเป็นสมุหนามคณะสงฆ์คณะเป็นสมุหนามต่อไปเบอร์4คืออาการนาม อาการนามคือการแปลงร่างคำวิเศษกับคำกริยาให้เป็นคำนาม โดยเติมกับคำว่าการกับคำว่าความลงไปข้างหน้าคำกริยาหรือวิเศษก็ได้คำนั้นจะแปลงร่างกายเป็นคำนามทันทีเช่น ความสวย ความหล่อ ความสูง ความดี มีความอะไรครับครูออโต้ช่วยครูบอมหน่อย
ความโกรธได้ปะครับ
ความโกรธได้เพราะว่าโกรธเป็นกริยา หรือการขึ้นหน้าก็ได้
อืม
<coughs> การออกกำลังกายครูออโต้ช่วยครูบอมนึกหน่อยเร็ว
การเรียน
การเรียน
การบ้านได้ไหมครู
โอ้เด็กๆการบ้านได้ไหม เด็กๆใครจำได้มั่งครูบอมบอกว่าการกับความต้องตามด้วยคำกริยากับคำวิเศษเท่านั้น เมื่อไหร่ก็ตามคำที่ตามหลังการกับความเป็นคำนาม เช่นคำว่าการบ้านของคุณครูออโต้เด็กๆดูนะ ครูออโต้ว่าการบ้านได้ไหมครับ คำว่าการบ้านหนูเห็นไหมคำว่าบ้านเนี่ยนะ บ้านเนี่ยเป็นคำนามใช่ไหม เพราะฉะนั้นการบวกบ้านก็แสดงว่าเป็นการบวกคำนามแบบนี้บ่ได้บ่ได้บ่ได้ครูออโต้ บ่ได้บ่ได้
อืม ครับ
เอาใหม่ครูออโต้เอาใหม่ การอะไรดี
การอะไรดี
ยิ้มบอกว่ามีการออกกำลังกายโอ้ครูบอมลืมเปลี่ยนภาษาการออกกำลังกาย การอะไรนะเมื่อกี้การเรียน
ที่การเรียนอ่า
การปลูกต้นไม้ นี่อย่างนี้ได้เพราะปลูกต้นไม้เป็นคำกริยาเรียนเป็นคำกริยาออกกำลังกายเป็นคำกริยา
อ่า งั้นแปลว่าการกินก็ได้ใช่ไหมครู
นะครับ การกินก็ได้ครับครูโต้กินเก่งครับ
อืม
การเล่นกีฬาก็ได้ครูออโต้ชอบเล่นกีฬา การพูดก็ได้ครูบอมพูดมากนี่
อ่า
ได้หมดเลย สุดท้ายนะคำนามชนิดสุดท้ายที่เราเรียนกันไปครั้งที่แล้วคือลักษณะนาม ลักษณะนามจะเป็นคำนามบอกลักษณะอยู่ด้านหลังคำนามอื่นๆแล้วถ้าสังเกตดีๆจะอยู่ด้านหลังตัวเลขนะครูออโต้ เช่น ครูบอมเช่นเยอะมากเลยวันนี้ ตัวอย่างครูบอมเยอะแยะตะแป๊ะขายหมู เช่นถ้าครูบอมบอกว่า นักเรียน3คนคำว่าคนเป็นคำลักษณะนาม ครูออโต้นึกอะไรออกอีกไหมครับ
หมาสามตัวได้ไหมครับ
หมา3ตัวคำว่าตัวเป็นลักษณะนามยอดเยี่ยมกระเทียมดอง
อืม
มีอะไรอีกเอ่ย ไอเดีย โทรศัพท์1เครื่อง คำไหนเป็นลักษณะนามครับครูออโต้
เครื่องใช่ไหมครับ
เก่งมากเด็กๆครูออโต้เก่งมากเลย เก่งมากเลยเอาไปเลย1นิ้วโป้งและ2นิ้วโป้งเอาไปเลย <laughs> มีอะไรอีกอะเร็วเด็กๆช่วยนึกเร็ว หนังสือเรียกเป็นอะไรเอ่ยครูออโต้ครับ
เล่มเหรอครับ
หนังสือเรียกเป็นเล่มคำว่าเล่มเป็นลักษณะนามเห็นไหม
อืม
ต่อไปครูออโต้เดี๋ยวครูออโต้คอยดูนะเด็กๆป .5 ของเราเนี่ยจะสังเกตเห็นหรือเปล่า ครูออโต้ดูประโยคต่อไปนี้นี่ดูเสื้อครูบอมเป็นเสื้อฮาวายวันนี้เรามาเที่ยวทะเล <laughs> ครูออโต้ใส่เสื้อยืด
ครับลงน้ำทะเลลงเล่นน้ำครับ
โอ้จริงๆแล้วเด็กๆครูออโต้เป็นคนให้เช่าห่วงยาง ฉันชอบอ่านนิทานครูออโต้ช่วยเร็วๆหน่อยคนละประโยคครูออโต้ครับ
เขาต้องการยืมหนังสือครับประโยคที่สอง
ประโยคที่3เธอจะทำอะไร
ครับและประโยคสุดท้าย
ประโยคที่4
นั่นสมุดของใคร
เด็กๆเห็นไหม ว่าใน PowerPoint ของครูบอมมีขีดเส้นใต้คำว่าฉัน คำว่าเขา คำว่าเธอคำว่าอะไรคำว่านั่นแล้วก็คำว่าใคร ทีนี้พอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บคำที่ขีดเส้นใต้เหล่านี้เป็นคำอะไรโอ้โหยากมากเลย
คำสรรพนามเหรอครับ
ใช่ครูออโต้
ตัวโต้เห็น
คำเหล่านี้คือคำสรรพนามครับแล้วเดี๋ยวเด็กๆรู้ไหมว่าคำสรรพนามเป็นอย่างไรครูออโต้เดาออกไหม
ก็คงต่อจากคำนามเมื่อกี้อะครับมีคำนามแล้วก็ต่อด้วยคำสรรพนาม
ใช่ คำนามคือคำเรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ แต่คำสรรพนามเป็นคำใช้แทน คำนามคือคำใช้เรียก
อืม
คำสรรพนามคือคำใช้
แทนนะครับ
แทน นะใช้แทนคำนามอื่นๆที่อยู่ด้านหน้าหรือด้านหลังหรือแทนอะไรก็ได้ที่มันอยู่ในประโยค โดยที่เราไม่ต้องพูดซ้ำมี6แบบ เด็กๆอย่าเพิ่งตกใจนะคำนาม5แบบก็จำไม่ได้อันนี้คำสรรพนามมี6แบบจำกันจักกะแลล้าวเลย ไม่ยาก 1สรรพนามแทนบุคคล มีชื่อจริงเท่ๆว่าบุรุษสรรพนามบุรุษสรรพนามจะแบ่งได้3แบบคือ1เราว่า เราอยากไปรักษาสิวอะออโต้ คำว่าเราแทนตัวคนพูดเป็นบุรุษที่1
ครับ
เธอว่ายังไงอะออโต้ เธอแทนครูออโต้เป็นคนฟังคือบุรุษที่2
อืม
นี่ เดี๋ยวไปโรงเรียนเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเขียนลาเพื่อไปหาหมอไม่รู้ว่าเขาจะให้ลาหรือเปล่า คำว่าเขา ไม่ได้อยู่ตรงนี้ไม่ใช่ครูบอมไม่ใช่ครูออโต้แต่หมายถึงคนที่ครูบอมกล่าวถึงซึ่งไม่ได้อยู่ตรงนี้เป็นบุรุษที่สามเป็นคนที่เรากล่าวถึงนะ ทวนอีกรอบนะบุรุษที่หนึ่งคือแทนตัวคนพูดเช่นผม ฉัน ข้าพเจ้าดิฉัน ถ้าเป็นพระก็ใช้คำว่าอาตมา หรืออย่างคำที่เราเจอในชีวิตประจำวันแต่มันไม่เพราะนะมันจะมีคำว่า เป็นระบบดูดเสียง เช
หนู่
น ฉันชอบอ่านนิทานหมายถึงคนพูดเป็นคนพูดเองเลยนะบุรุษที่หนึ่ง กระผมขออนุญาตขออนุญาตครูบอมสะกดผิดเนี่ยเติมออาอีกหนึ่งตัวนี่ยอดเยี่ยมกระเทียมดองเติมเสร็จแล้ว แป๊บหนึ่ง นี่ เขาบอกว่า กระผมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำคำว่ากระผมเป็นบุรุษที่หนึ่งแทนตัวคนพูดแล้วก็มีภาพคุณครูออโต้นั่ง <laughs> อยู่ในห้องน้ำนะใช่ภาพครูออโต้ไหมครับ
ไม่คล้ายนะครับ
ไม่คล้ายนั่นก็คือเหมือนนะ บุรุษที่สองคือแทนคนฟัง นะคือท่าน เธอ โยมโยมนี่คือพระคุยกับผู้หญิง คุยกับใครก็ได้ที่พระกำลังคุยอยู่ พระคุณเจ้าหมายถึงคน ฆราวาสเนี่ยคุยกับพระ เช่นนมัสการพระคุณเจ้ามาถึงเรากำลังเรียกพระไหว้พระอยู่ลูกครูบอมบอกว่า คุณออโต้ครับ วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างครับเห็นไหมคุณใช้แทนออโต้คุณครูออโต้ สรรพนามบุรุษที่สามคือคนที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ แล้วเราพูดถึงกล่าวถึงหรือนินทาถึงเขาอยู่ เช่น เขาไม่ได้มาโรงเรียนเขาเนี่ยไม่ได้อยู่กับครูบอมกับครูออโต้ แต่เขาอยู่ที่บ้าน
ครับ
เนี่ยเขาอย่างเงี้ยครูออโต้เป็นบุรุษที่สาม
อืม
แมวของนิดจับหนูเก่งมันน่ารักมากมันก็แทนแมวไม่ได้อยู่ตรงนี้กับเราด้วย ครูออโต้เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เนี่ยครูออโต้หัวดีอ่านแล้วก็ออก
แล้วถ้าเกิด สมมุติ ถ้าเกิดเราเรียกชื่อเพื่อนไปเลยอย่างนี้เพื่อนจะเป็นสรรพนามไหมครับ
อ่ะถ้าเรียกชื่อเพื่อนชื่อคนเป็นอะไร ชื่อคนเป็นคำนามครูออโต้
อืม
แต่ถ้าเราเรียกเพื่อนว่า เธอเธอเธอ ช่วยเราถือของหน่อยคำว่าเธอเธอเธอแทนเพื่อนคนนั้นที่เรากำลังจะกล่าวถึงเธอเนี่ยเป็นบุรุษที่สองเพราะแทนคนฟัง เธอกำลังฟังเราเรียกอยู่
ครับ
เธอเข้าใจเราไหม เธอเข้าใจเราไหม
อันนี้ถามใช่ไหมครับ
ถาม
เข้าใจแล้วครับครูบอม
เธอที่แทนครูออโต้เป็นสรรพนามบุรุษที่สองเพราะครูออโต้เป็นคนฟัง
อ่า อ่าครับ
เธอเข้าใจเราไหมเราครูบอมแทนตัวเองว่าเราครูบอมคำว่าเราเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง ต่อไปสรรพนามแบบที่สองเป็นสรรพนามใช้ถาม ภาษายากๆช่างมันก็ได้นะปริจฉาสรรพนาม เป็นสรรพนามที่ใช้ถาม ใคร อะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่เช่น ใครชื่อออโต้ถ้าต้องการคำตอบแสดงว่าเป็นสรรพนามคำถาม อะไรอยู่ในห้อง อะไรต้องการคำตอบใช่ไหมเป็นสรรพนามคำถาม ครูออโต้อยู่จังหวัดไหน ก็ต้องการให้ครูออโต้ตอบก็เป็นคำถามเอาไปดูตัวอย่าง ใครเคาะประตู แม่ทำอะไรคะเห็นไหมคำว่าใครกับอะไรก็ต้องการคำตอบทั้งคู่ง่ายไหมครับครูออโต้
ง่ายครับ
ให้ครูออโต้ยกตัวอย่างประโยคที่เป็นสรรพนามต้องการถาม ยกตัวอย่าง3
ครับ
ล้านประโยคเริ่ม
สาม วันนี้น่าจะไม่เสร็จครับ3
<laughs>
ล้านประโยค
ยกตัวอย่างหน่อยให้ครูออโต้เด็กๆดูนะครูออโต้ตั้งคำถามได้ไหม
อ่า ใครเป็นหัวหน้าห้องปห้าทับอะไรนะครับ ทับสามอ่า
นี่ก็จะต้องมีคนตอบใช่ไหมครูออโต้อันนี้เป็นประโยคคำถาม
ได้ไหมครับครูบอม อ่าใช่ครับ
เก่งมากต่อไปอะไรครูออโต้
อืมใครไม่ทำการบ้านวันนี้
ใครไม่ทำการบ้านเห็นไหมก็ต้องมีคำตอบเห็นไหม
อ่า ครับ
มีอะไรอีกครับครูออโต้อีกหนึ่งประโยค
อืม หนังสือครูบอมอยู่ไหน
อยู่ไหนไหนก็ต้องการ คำตอบใช่ไหมเป็นคำถามก็ถือว่าเป็นสรรพนาม ถามได้
ครับ
ต่อไป สรรพนามที่บอกความชี้ซ้ำแบบ แบ่ง แบ่ง แบ่งแบ่งออกจากกันแป๊บหนึ่งนะครูบอมดูนี่ เป็นสรรพนามที่บอกการแบ่งแยกกล่าวซ้ำ แต่คำความหมายออกมานะมันจะแบ่งแบบแบ่งออกเป็นก้อนๆส่วนๆตัวอย่างเช่น เด็กๆบ้างก็คุยบ้างก็เล่นแสดงว่าเด็กเนี่ยแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งคุยกลุ่มหนึ่งเล่นแบบนี้เรียกว่าวิภาคสรรพนาม คือสรรพนามที่ใช้แบ่งสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งของก็ได้ออกเป็นสองกลุ่ม เรียงเช่นคำว่า หนุ่มกับนิ่มไปเที่ยวกันคำว่ากันแสดงว่าเขา ต่างคนต่างก็ไปด้วยกันนี่ นะครับ ต่อไป สรรพนามไม่เจาะจงครูออโต้ดูดีๆนะอนิยมสรรพนามจะคล้ายกับปริจฉาสรรพนาม หน้าตาเหมือนเป็นคำถามเลย ใคร
อืม
ใดๆอะไรที่ไหนอย่างไรแต่ถ้าประโยคไม่ต้องการคำตอบจะเป็นอนิยมะ แต่ถ้าต้องการคำตอบจะกลายเป็นปริจฉาสรรพนาม
อืม
อันนี้อะไรเนี่ยครูออโต้
มะระปะครับ
ใครใครก็ไม่ชอบมะระ
อ๋อ
อันนี้เอาคำตอบไหมครูออโต้ครับ
ไม่เอาครับเป็นประโยคบอกเล่าเฉย
ถ้าไม่เอาคำตอบเป็นประโยคบอกเล่าเป็นสรรพนามไม่เจาะจงอนิยมะ เธอร้องไห้เพราะสิ่งใดกันนะ ก็ไม่ได้ต้องการเอาคำตอบเป็นแบบตั้งข้อสงสัยกับตัวเองใช่ไหม ทีนี้ ถ้าใช้สองคำนี้ไปสร้างคำถามให้เป็นปริจฉาจะได้ยังไงมั่งเช่นคำว่าใครใครๆก็ไม่ชอบมะละอันนี้ไม่เจาะจง เป็นบอกเล่าถ้าเปลี่ยนให้เป็นคำถามเป็นปริจฉาเช่น ใคร ชอบกินมะละ เห็นไหมอันนี้เป็นคำถามอย่างครูออโต้ครับ
ๆเป็นแล้วครับเพราะว่าต้องการคำตอบครับ
ถ้าเป็นแล้วแสดงว่าใครคำหลังเนี่ยเป็นปริจฉาต้องการคำตอบแต่ถ้าไม่ต้องการคำตอบใครข้างบนเป็นอนิยมะ เธอร้องไห้เพราะสิ่งใดกันนะอันนี้เป็นข้อสงสัยเป็นประโยคบอกเล่าแต่ถ้าเอาคำว่าสิ่งใดไปตั้งเป็นคำถามครูออโต้ตั้งว่าอะไรดีอะ
สิ่งใดทำให้เธอร้องไห้ได้ไหมครับ
ได้ สิ่งใดอยู่ในตู้ดีกว่าครูออโต้
สิ่งใดอยู่ในตู้
สิ่งใดอยู่ในตู้มีแค่อยู่ใต้ตังเตียง
อ๋อจับจงไปเลยนะครับ
สิ่งใดอยู่ในตู้นี่อันเนี้ยต้องตอบแล้วว่าครูออโต้มีสิ่งใดอยู่ในตู้ครับ
มีเสื้อผ้าครับตู้อะไรครับ
เนี่ยพอตอบคำถามเสร็จปุ๊บสิ่งใดก็จะกลายเป็นสรรพนามถามแต่ถ้าเป็นประโยคที่สิ่งใดไม่ต้องการคำตอบก็จะเป็น อนิยมะ หรือตัวอย่างด้านบนคำว่าใครถ้าบอกว่า ใครเพิ่งไปตัดผมมายกมือขึ้น ครูออโต้ก็จะยกมือใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นการถามแต่ถ้าบอกว่า ใครเขาไปกัน อันตรายจะตาย คำว่าใครเขาก็ไปกันอันนี้คือเป็นคำถามไหมครูออโต้
ไม่ครับ
ไม่เป็น
บอกเล่าเฉย
ใช่ ต่อไป สรรพนามนิยมะคือเจาะจงบอกระยะทางใกล้ไกล เช่น นี่คือของฉัน นี่คือของฉัน นั่นของเธอ นี่ของฉัน นั่นของเธอ โน่นของใคร คำว่าโน่นเป็นนิยมะ ของใครเป็นปิจฉา สุดท้ายแล้วสรรพนามเชื่อมประโยคเรียกอย่างว่าประพันธสรรพนาม คำที่เห็นง่ายๆคือที่ซึ่งอัน เช่น พี่กินขนมที่คุณป้าทำเห็นไหม ที่เนี่ยแทนขนมด้านหน้าพี่กินขนมขนมอะไรอ่ะขนมที่คุณป้าทำไงก็ไม่พูดคำว่าขนมซ้ำใช้คำว่าที่ลงไปแทน ครูชมเชยนักเรียนซึ่งตั้งใจเรียน ครูชมเชยนักเรียนนักเรียนคนไหนล่ะนักเรียนที่ตั้งใจเรียนไงนักเรียนก็เอาคำว่าซึ่งไปใส่แทน หรืออย่างเช่น ครูบอมชวนครูออโต้ ที่หน้าตาหล่อๆมาเรียนด้วย ที่หน้าตาหล่อๆใช้แทนใครครูออโต้
แทนครูออโต้เนี่ยแหละครับ
ใช่แทนครูออโต้เองนะครูออโต้ยืดตัวขึ้นมาเลย <laughs>
ให้ดูว่าหล่อหรือเปล่า
นี่นะ เด็กๆหลังจากที่เราเรียนไปแล้ว แบบว่องไว ครูบอมจะลองดูซิว่าถ้าสอนแบบว่องไวแบบนี้จะมีเด็กๆจำได้และทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวลอง ฝึกทำด้วยตัวเองก่อน ครั้งต่อไปครูบอมจะมาเฉลยแบบละเอียดแล้วอธิบายทีละข้อ ก่อนไปดูนะครูออโต้จำได้หรือเปล่า เด็กๆไปหาใบงานที่ครูบอมแจกไปแล้ว หัวกระดาษหาใบงานเรื่องคำสรรพนาม แล้วเรียนกับครูบอมทุกครั้งจะต้องเขียนชื่อนามสกุล ชั้นเลขที่โดย อย่าลืมใส่เด็กหญิงเด็กชายนายนางสาว ทุกอย่างที่ครูบอมพูดไปเมื่อกี้ทั้งหมด อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆสรุปความรู้รวบยอด 1. บุรุษสรรพนาม บุรุษที่หนึ่งแทนคนพูดเช่นฉันผมเรา ข้าพเจ้าอาตมา บุรุษที่สองแทนคนฟังเธอท่านเองแก คุณ บุรุษที่สามแทนคนที่กล่าวถึงเช่นเขามัน ต่อไปเมื่อกี้อะไรต่อนะปิจฉาสรรพนามเป็นสรรพนามใช้ถาม ใครอะไรที่ไหนอย่างไร อนิยมะสรรพนามเหมือนปริจฉาเลยแต่อนิยมะเวลาไปอยู่ในประโยคไม่ต้องการคำตอบ นิยมะ ชี้เฉพาะ นี่นั่นโน่นโน้น วิภาคสรรพนาม ใช้สำหรับแยกฝ่าย นักเรียนบ้างก็เล่น บ้างก็กิน นักเรียนห้องนี้ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันแสดงว่ากลุ่มหนึ่งก็ไม่ยอม กลุ่มหนึ่งก็ไม่ยอม สุดท้ายคือประพันธสรรพนาม เอาไว้ใช้เชื่อมที่ซึ่งอัน ครูบอมชวนครูออโต้ที่หน้าตาหล่อๆมาเรียนด้วย อย่างนี้เป็นต้น ครูออโต้ตอนนี้ก็คือ ยิ
ลอยเลยนะครับ
้มไปเลยลอยไปเลย ดูนะครูออโต้ข้อแรก เขาบอกว่าคำสั่งจากประโยคในคำที่ขีดเส้นใต้ให้นักเรียนเขียนประเภทของคำสรรพนามให้ถูกต้อง มีทั้งหมด 15 ข้อเราช่วยเด็กๆกี่ข้อดีครับครูออโต้
หนึ่งข้อครับ
โอ้โห
น้อยไปไหม
โอ้โหแบบปักจู
เยอะไป
โอ้โห ช่วย5ข้อได้ไหม เอาสัก 5ข้อ
อ่าได้ครับได้ได้ได้มา
ครูออโต้อยากได้สีอะไรครับ แดงส้มเขียว ฟ้า น้ำเงิน ม่วง ชมพู
เขียวครับ
น้ำตาล สีเขียว มีเขียวเข้ม เขียวสะท้อนแสง เขียวชาเขียว
แล้วแต่ครูบอมเลยครับ
เลือกหน่อย เลือกหน่อย
อ่าเขียวเขียวเข้มก็ได้ครับ
เขียวเข้มได้เลย ฉันจะไปเที่ยวทะเลในวันอาทิตย์ คำว่าฉันเป็นสรรพนามแบบไหนครับครูออโต้
เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวครูโต้ขอดูตรง กรอบสี่เหลี่ยมก่อน
ได้เลย เจอไหม
ฐาน นี่ไงเจอแล้วครับบุรุษสรรพนามใช่ไหมครับครูบอม
เป็นบุรุษสรรพนาม เด็กๆก็เขียนบุรุษสรรพนามลงไป
อืม
ในช่องตรงนี้ด้วยลายมือมนุษย์ เพราะเวลาครูบอมตรวจแล้วถ้าเด็กๆเขียนลายมือมนุษย์ต่างดาวมาครูบอมตรวจแล้วตาดำจะไหลรวมกันเลย เด็กๆหลายคนเขียนลายมือมาครูบอมอ่านยากครูบอมจะเป็นงี้เลยนะครูออโต้ งี้เลย ตรวจงานแล้วก็งี้เลย
ตาไหลเลย
แต่ถ้าเขียนลายมือสวย นี่งี้เลย สรรพนามบุรุษที่เท่าไหร่ครูออโต้รู้ไหมครับ
ฉันน่าจะบุรุษที่หนึ่งป่ะครับ
เก่งมาก
แทนตัวเองใช่ไหม
ต้องมาแล้วนะ
อืม
มา กล่องสุ่มใบละแสนมา ตีดังไม่ได้เดี๋ยวข้างบ้านเคลี้ยงครกมา ข้อที่2ใครๆก็ไม่เชื่อที่ฉันพูด คำว่าใครอันเนี้ย เอาคำตอบไหมครูออโต้
ไม่ครับเหมือนบ่น
โอ
ว่าใครๆก็ไม่เชื่อฉัน
้ ถ้าไม่เอาคำตอบเป็นอะไรครับครูออโต้
ใช่ไหมครับ เดี๋ยวขอดูในช่องแป๊บนึง
ได้เลย
อืม ใครๆใช่ไหมครับ อนิยสรรพนามใช่ไหมครับ
อะนิ ยะมะสรรพนาม
ยมะ ลืมมะเมื่อกี้
เนี่ย ต่อไปฉันต้องการความรู้ซึ่งสามารถนำมาประกอบอาชีพได้
อืม
ที่ซึ่งอันผู้
เป็นอะไร นะ อ๋อเจอแล้วนี่ไงครูบอม
อะไรครับ
ประพันธสรรพนามใช่ไหมครับ
ประพันธสรรพนามโอ้โห ไม่เก่งเลยนะเนี่ย อ่ะ พี่และน้องต่างนั่งทำกันบ้าน
พี่และน้องต่างนั่งทำการบ้าน
ใช่ ต่างคนก็ต่างทำแยกกลุ่มแยกฝ่ายแบ่งฝั่งซ้ายขวา
อืม มีแยกฝ่ายกันด้วยนี่เลยครูบอมครูโต้เห็นแล้ว
อันไหนครับ
วิภาคสรรพนามใช่ไหมครับ
วิภาคสรรพนาม เก่งจริงๆเลย
อ่ะมาข้อสุดท้ายละ
เด็กๆดูครูออโต้สิตั้งใจเรียนก็เลยทำได้เพราะฉะนั้นเด็กๆตั้งใจเรียนกับครูบอมนะ ข้อสุดท้ายดีกว่า วันนี้เป็นเวรทำความสะอาดของใคร
อืมอันนี้ต้องการคำตอบใช่ไหมครับครูบอม
ใช่ครับ
ถ้าต้องการคำตอบจะต้องเป็น อ่านว่าอะไรนะครูบอมอ่านยากยาก
<laughs>
ปริจฉาสรรพนามเหรอครับ
ปริจฉา
ฉาอืม
สรรพนามเนี่ยครูออโต้ยากไหมอ่ะ
ไม่ยากเลยครับ
ใช
ง่าย่มาก
ถ้าเราตั้งใจเรียนแล้วก็มาดูสรุปทางด้านบน
อืม
ทีนี้ ครูออโต้ครับเห็นมาว่าใบงานของครูบอมเนี่ยมันไม่มีสีสันเลยอ่ะ
ครับ ให้ทำไงครับ
ต้องทำอะไรดีครูออโต้
ระบายสีเหรอครับ
อยากให้เด็กๆตกแต่ง วาดรูปอะไรก็ได้เต็มที่เลย
อ๋อ
แต่ ขอนิดนึง อย่าเขียนคำที่ไม่สุภาพลงไป อย่าเขียนคำลามกลงไป แล้วก็อย่าวาดรูปที่มันโป๊เปลือยลงไป จะวาด Among Us จะวาด Free Fire จะวาด Counter Strike Contra Tetris อะไรก็ใส่ลงไป จะวาดโปเกมอน จะวาดอะไรก็ใส่ลงไป บาร์บี้ ดิจิมอน โดเรมอน ก็ใส่ลงไป เต็มที่แต่อย่ามีอะไรที่เป็น 18 บวก เพราะว่าถ้าครูบอมเห็นปุ๊บครูบอมจะตัวสั่นเลยนะ ต้องพาไปหาหมอ ห้ามวาดมานะ รู้ไหม นี่ ครูออโต้ ครูบอมลบแล้วนะ
ครับ
ครูออโต้จดทันไหมครับ
จดทันครับ
เก่งมาก
จำได้อยู่ครับ
แล้วนี่นะครูออโต้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าครูบอมเนี่ยมีคำใบ้ให้สี่เหลี่ยมด้านบนเป็นตัวหนาๆแล้วเนี่ย จะมีเด็กคนไหนสะกดผิดมาบ้าง
อืม
ถ้าใครสะกดผิดมา ครูบอมจะให้ทำอะไรดี จะให้กระโดดกัดให้อัดคลิป ถ้าใครเขียนสะกดผิดมาเยอะๆรอบนี้ จะให้อัดคลิปกระโดดกัดหูขวามาส่ง
หูขวาของเพื่อนเหรอครับ
ของตัวเอง
กัดของเพื่อนไม่ได้ใช่ไหม
ใคร ใครกระโดดกัดหูขวาของตัวเองได้แล้วอัดคลิปมา จะให้คะแนนเต็ม นะ ไม่ต้องแก้
อืม
ไม่ต้องแก้ นะ
งั้นไม่ต้องทำแบบฝึกหัดแล้วนั่งกระโดดกัดหูตัวเอง
ไม่อย่างนั้นก็จะให้คัดคำนั้นให้จักรแลลาวได้ไหมครูออโต้
ล้าวเลยเหรอ
เอาให้จักรแลลาวครูบอมปิดก่อน อ้าว ปิดแชร์ยังไงนะ นี่ กลับมาที่หน้าจอเหมือนเดิมนะครับครูออโต้รู้ไหมว่าวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรนะครูออโต้จำได้ไหม
มีทบทวนคำนามครับ แล้วก็มีสรรพนามต่อครับผม
ใช่ เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนนะ วันนี้ครูออโต้ เป็นคนเก่งมากเลย เข้ามาเรียนกับครูบอมแล้วก็ตอบคำถามได้หมดเลยนะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนแล้วเดี๋ยวคาบต่อไปเรามาเฉลยแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครูออโต้บ๊ายบาย
ได้ครับ
สวัสดีครับเด็กๆ สวัสดีครับ
ครับ